วันนี้มาซื้อชูชิให้น้องกันนะคะ กันกับน้องนัทนะคะ เดี๋ยวน้องนัทจะซื้อ ชูชิน่ากินนะคะ
ไหนโปรตอมโทรหาแม่โปรตอม
ส่งให้น้องดูดิ น้องจะกินตัวไหน ถ่ายแล้วส่งให้น้อง 120 บาท
มีแบบนี้กับแบบนี้เอาอันไหน
นัทจะเอาแบบไหน
เอาอันไหนลูก
จะแบบนี้เหรอ
เอาแบบไหนเอาแบบไหน
แบบนี้เหรอ
อืม
เอาแบบนี้ค่ะ
อันใหญ่อันนี้ใช่ไหม หรือว่าเอาเป็นชิ้นเล็กๆฮะ
แต่ไม่เอาไข่หวานเนาะ
ไข่หวานไม่เอานะคะ
ถูกไหม
เอาแป๊บนึงเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ป่ะ
อ่าแบบเดา
โอเคโอเค
น้องเอาแบบไหนน้องกินด้วยกันนั่นแหละ
อันนี้เป็น แซลมอนย่างเนาะอันนี้แซลมอนย่างใช่ป่ะคะอันนี้ปลาใช่เนาะ
เดี๋ยวน้องไปเอาตรงนู้น
120เอง
ฮะ
ใส่ด้วยกันก็ได้พี่ปานนะเอฝากอันนี้เท่าไหร่คะ
120เอง
หน้าหนังประกอบเอาน่ากินนะ
แม่จะกินป่ะ
หนังประกอบมันน่า
ขอช้อนส้อมอะไรด้วยค่ะใส่ถุง ไม่ต้องเอา
มีแต่น่ากินทางนั้นเลยอ่ะ แม่ไม่ชอบ
หนูชอบอ่ะ
น้องถ่ายให้น้องดูยัง
แบตหมด ซื้อไปให้มันกินเนาะพี่คะเอาแบบนี้แต่ไม่เอาไข่หวาน
เอา แบบนี้แต่ไม่เอาไข่หวาน หมดแล้ว
อ๋อ
หมดแล้วอ่ะ
ไหนไข่หวานอ่ะ
แล้วจะเอาแบบไหนอ่ะ
เอาอันนี้ก็ได้
ไข่หวานแล้วน้องจะกินเหรอ
เดี๋ยวเลยค่ะให้แม่
อันนี้ก็ได้
เอานั้นก็ได้ปะ
โปรตอนนั้นไปซื้อแชร์ล้างจานแป๊บนึง
หนูจะกินแซลมอนเฉยๆหนูไม่ได้กินอันนี้
เอ้ยเดี๋ยว
เอาอันนี้อย่างเดียวนะ
ซื้อไอ้นี่ไปให้ อะไรนะ ไม่เดี๋ยวมันเอเดินไปซื้ออยู่แล้วบอกแม่ว่าเดี๋ยวซื้อถั่วเขียวเดี๋ยวหยิบไปให้เลย
เท่าไหร่120
พี่สั่งเท่าไหร่จ๊ะ
เดี๋ยวไปเอาตรงนู้นให้น้องอะนะ เดี๋ยวไปเอาตรงนู้นให้น้อง สวัสดีจ้า นัทสวัสดีจ้ายัง ไม่สวัสดี FC เลย ดูมีแต่ของกินนัททั้งนั้นเลยอ่ะ
อะไร
นัทกินเยอะอ่ะ
ไอ้ต้องเดินไปตรงโน้นใช่ไหม
นะ อันนี้ไม่มีคนกินหรอกเอาออก
หนูก็ไม่กิน
เอาออกไปจะเก็บนู่นเลย มานี่เดี๋ยวไปเอาซูชิน้องกล่องนึงจบ น้องไม่กินข้าวหรอกวันนี้ เดี๋ยวเอาหมูกรอบให้พ่อ2 กล่องพอแล้วก็เอาไอ้เนี่ยไปเก็บ2 กล่อง
ไม่ทำไมมีถุงมือแม่ไม่บอกหนู
ไปเดี๋ยวแม่เดินทางนี้นะนัดเอานี้ไปเก็บทางนู้นนะ แยกกันกับน้องนัดละ อันนี้มีแต่คนไม่ทานข้าว
ใส่รถเถอะ
เดี๋ยวแม่น้องกันจะไปเอาชูชีให้น้องกันอีก น้องกัน น้องกันไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะคะมาเอาตรงนี้ ชูชีน่าทาน140มีหอยเชลล์ด้วยเห็นปะ
โอ้แพงกว่าของหนูอีก
ตัวนี้น่ากินอ่ะ
เนี่ยซื้อแบบนี้ไปให้มัน มีข้าวด้วย
ไม่เอา น้องไม่กิน จะแบบนี้ เอาแบบนี้หรือแบบโน้น
แบบนี้ดีกว่าถูกกว่า
นี้มันไม่กิน แต่นี่มันเป็นปลาเนี่ย
เนี่ยแม่ก็ซื้ออันนี้ไปให้มัน
ม่อน ไม่กิน
แบบนี้ก็ได้น่ะ
ไม่กิน
ไม่ได้กินแบบไหนอะ แต่อันนี้มันแพงกว่าของหนูอีกนะ
แพงก็ทำไงล่ะ มีหลายอย่าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปปล้นมันกินก็ได้
จะกินหรือเปล่าไม่รู้นะ มีแต่ของดิบ
จะไปปล้นมันกินก็ได้ไม่เป็นไร
กลัวซื้อไปแล้วไม่กินอีก
หนูกินเอง
หรือจะเอาไข่เนี่ย
ไม่ก็เอาไข่กุ้งมาให้มัน
แม่บอกให้โทรถามน้อง
แบตหมด
ไอ้เนี่ยเคยซื้อไปแล้วกินไม่อร่อย
ใช่แม่อร่อยแม่ซื้อร้านไหนนะ
ก็ซื้อตรงนี้ตอนนั้นนะแต่เอาแบบโน้นมันบอกว่าไม่อร่อย อันนี้มันเป็นปูอัด
อืมอันนู้นมันมีแซลมอนเนี่ยอันนี้ไม่ แซลมอน
เอาแบบนี้นะเนาะ
แบบนั้นมาก็ได้ เดี๋ยวมันไม่กินหนูกินเอง
มันมีอะไรมั่งอะไข่
หอยเชลล์
ไข่เชลล์
ทูน่า
ทูน่าปูอัดกุ้ง
กุ้ง แซลมอน
นี่140 บาทนะคะ ไป
อีกันมีดอก
เก็บยัง
เก็บแล้ว ปะ
เต็มรถเลยค่ะ มีแต่ขนมทั้งนั้นเลย นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ดอกรัก channel นะคะ บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ